เครื่องตัดหญ้าสยามพิเมนต์นะครับใส่กับรถยุทธเสียงวิ่งนิ่มมากนะครับ ผู้หญิงขับ นี่น่าจะ3ใบมีด หน้ากว้างน่าจะ เมตร 60ใช้รอบเครื่องอยู่ 2,000 นิดๆนะครับ 2,200 ตัดหญ้านิ่มละเอียดได้เหมือนกันนะครับ นี่เลยรถเก่านอกตัดนิ่มๆเลย เสียงเครื่องนิ่มมากนะครับ นี่ผู้หญิงขับนะครับ ก็ราคาอยู่ 57,000 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะลูกพี่เป็นคนซื้อให้นะ โอ้ทำงานไวใช้ได้เลยนะครับ ข้างหลังเครื่องน่าจะวิ่งมีล้อให้ตัวสละอยู่หรือว่าปรับโซ่ไม่ตึงหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ เห็นเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ เครื่องตัดหญ้ามีล้อประคองข้างหลังนะครับก็ทำให้ เครื่องไม่ไปขูดไม่ไปบดดินนะครับก็ทำให้ทำงานได้ดีอีกนะครับไม่ทำลายระบบรากนะครับ รถเล็กก็ใช้ได้นะครับ สุดยอดนะครับ ฝีมือคนไทยนะครับ ซื้อรถเก่านอกกับเครื่องตัดหญ้าราคา 4-5 หมื่นบาทนะครับก็สามารถใช้ตัดหญ้าในสวนทุเรียนได้นะครับ